สวัสดีครับ ผมโปรนิกจาก Golf Space นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Golf Space Performance Center วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องของการจับกริฟพัตเตอร์แบบง่ายๆกัน ท่านนักกอล์ฟอาจจะทราบดีว่าการจับกริฟพัตเตอร์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากมาย และไม่มีตายตัวขึ้นอยู่กับว่าท่านนักกอล์ฟ comfortable กับการจับแบบไหนแล้วสามารถพัตต์ออกไปได้ตามที่ใจต้องการหรือไม่ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำการจับกริฟแบบง่ายๆ ที่นิยมใช้กันมากที่สุด เราเรียกการจับกริฟแบบนี้ว่า reverse overlap จับยังไงเรามาดูกันครับ การจับกริฟแบบ reverse overlap เราจะเริ่มต้นเหมือนการจับกริฟตีเหล็ก ก็คือมือซ้ายอยู่ข้างบน มือขวาอยู่ด้านล่าง เพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เวลาเราจับกริฟพัตเตอร์เนี่ยในส่วนของกริฟจะสัมผัสที่ฝ่ามือเรามากกว่านิ้ว โอเค เริ่มจากอันดับแรกวางพัตเตอร์ลงไปที่พื้นตั้งหน้าพัตเตอร์ให้ square มือซ้ายตั้งมือซ้ายตรงนี้ ทั้งสองข้างเนี่ยมันจะเหมือนเราพนมมือที่มือไม่ประสานกัน ส่วนของด้ามพัตเตอร์จะอยู่เข้าไปอยู่ในฝ่ามือแล้วเราก็ค่อยกำกริฟเบาๆ ทั้งสองมือทำเหมือนกัน ยกขึ้นมาถ้าเป็น overlap ธรรมดา เราจะเอานิ้วก้อยวางไว้บนระหว่างนิ้วชี้และนิ้วโป้งข้างซ้ายใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเป็นพัตเตอร์เราสลับกัน เราเอานิ้วชี้ไปวางระหว่างนิ้วก้อยและนิ้วนางข้างขวาแทน แค่นี้เราก็จะได้กริปแบบ reverse overlap แล้ว และนี่คือวิธีการจับกริปแบบ reverse overlap ท่านนักกอล์ฟลองนำไปใช้กันดูนะครับ